ทำไมจึงเป็นชัยชนะของลุงป้อมล่ะ
ทำไมพลเอกประวิตรชนะในเกมสุญญากาศ
เรื่องแรก เป็นการเปิดช่องให้มีการเจรจาและเปิดโอกาสให้พรรคพลังประชารัฐที่มีอยู่ 40 เสียง
ครับ
เข้าไปร่วมรัฐบาลอย่างแข็งแกร่งมาก
เพราะก่อนที่เพื่อไทยจะตัดขาดก้าวไกลพลังประชารัฐโอกาสเข้าร่วมเนี่ยน้อยมากนะ
น้อยมากครับ
แต่เมื่อเกิดสุญญากาศแบบนี้ไม่โหวตในนายกในวันพรุ่งนี้ เท่ากับเปิดช่องเจรจาโอกาสของพลังประชารัฐที่จะเข้าร่วมรัฐบาลมากขึ้นครับเพื่อไทยไม่มีทางเลือกหลังตัดขาดก้าวไกลอำนาจต่อรองฝั่ง188สูงขึ้นครับ ลุงป้อมมีโอกาสลุ้นนายกแม้จะ เล็กน้อยเสี้ยวเสี้ยวหนึ่งเพราะผมว่า ในกลเกมทางการเมืองครั้งนี้ เป้าหมาย ของพลังประชารัฐน่าจะอยู่ที่ให้พลังประชารัฐเนี่ยเข้าร่วมทั้งพรรค มากกว่าที่จะเคลื่อนไหวเพื่อให้ลุงป้อมเป็นนายกผมว่าคนอย่างลุงป้อมเขาอ่านเกมการเมืองออกลุงป้อม พิสูจน์เลยลุงป้อมยังเป็นจุดศูนย์กลางของฝั่ง อนุรักษ์นิยม
ศูนย์กลางไม่พอครับเป็นไข่แดงครับ
ใช่ไหม
เป็นไข่แดงที่ล้อมไปด้วยไข่ขาวเพราะฉะนั้น อำนาจบารมีของลุงป้อมเนี่ย
ครับ
ยังเป็น Big Brother เช่นเดิมครับ แต่บริบททางการเมืองในขณะนี้โหวตนายกก็ไม่ได้หาพรรคร่วมมารวมตัวกันเพื่อเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็ดูจะติดขัดครับและชัยชนะในเกมการเมืองหลังการเลือกตั้ง มันไปตกอยู่ในมือของ
ลุงครับตอนนี้เป็นชัยชนะของลุงแล้วหลังจากที่เพื่อไทยก็เรียกว่าพลาด เพราะชัยชนะของลุงจะไปสู่เส้นทางไหนตรงนี้น่าสนใจ
ลุงไหน
ลุงป้อมเนี่ย <laughs> ต้องลุงป้อมเนี่ย
ทำไมจึงเป็นชัยชนะของลุงป้อมล่ะ
ทำไมพลเอกประวิตรชนะในเกมสุญญากาศ อย่างน้อยก็
นี่คือคำถามใหญ่ครับ
เลือกตั้งนู้นแหละ17-18 สิงหานะครับ
บอกไปเรื่องหนึ่งเรื่องแรก
โหวตนะฮะ
เป็นการเปิดช่องให้มี การเจรจาและเปิดโอกาสให้พรรคพลังประชารัฐที่มีอยู่ 40 เสียง
ครับ
เข้าไปร่วมรัฐบาลอย่างแข็งแกร่งมาก
เพราะก่อนเมื่อวานก่อนที่เพื่อไทยจะตัดขาดก้าวไกล พลังประชารัฐโอกาสเข้าร่วมเนี่ยน้อยมากนะแต่เมื่อเกิดสุญญากาศแบบนี้ไม่โหวตในนายกในวันพรุ่งนี้
น้อยมากครับ
เท่ากับเปิดช่องเจรจาโอกาสของพลังประชารัฐที่จะเข้าร่วมรัฐบาลมากขึ้นครับ
พี่วีเกมการเมืองมันกำลังจะติดล็อกถ้าหากว่าลุงป้อม และ
ก๊ก
ภูมิใจไทยและก๊กทั้งหมดยืนแข็งเฉยๆยืนเป็นจ่าเฉยพอการเมืองเมืองไทยติดล็อกเลย
ครับ
นี่มันจะเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นโอกาสอำนาจการต่อรอง
เริ่มแล้ว
จะมาอยู่ที่นี่ครับ
โอกาสที่พลังประชารัฐจะเข้าร่วมรัฐบาลเพื่อไทยก็เป็นไปได้แล้ว อันที่สองเพื่อไทยไม่มีทางเลือกหลังตัดขาดก้าวไกลอำนาจต่อรองฝั่ง188สูงขึ้นครับ ไม่มีทางเลือก
เดินไปออกจากบ้านจะไปเจรจากับลุง พอไปปุ๊บเขาไม่เจรจาด้วยกลับบ้าน <laughs> อำนาจการต่อรองไปอยู่ตรงนี้ทันทีครับ
เพราะคุณตัดก้าวไกลไง
เพราะตัด ก้าวไกลขาดไปแล้วครับ
ตัดไปเร็วอย่างที่เราบอกครับ
จะไปหันมาจูบปากกันอีกทีหนึ่งโอ้โหถึงตอนนี้นะการเมืองคงเป็นละคร หลังตอนค่ำนั่นแหละ
คงเป็นเพื่อไทยการละครนะ อันที่สามลุงป้อมมีโอกาสลุ้นนายกแม้จะ เล็กน้อยเสี้ยวเสี้ยวหนึ่งเพราะผมว่า ในกลเกมทางการเมืองครั้งนี้ เป้าหมายของพลังประชารัฐน่าจะอยู่ที่ให้พลังประชารัฐเนี่ยเข้าร่วมทั้งพรรค มากกว่าที่จะเคลื่อนไหวเพื่อให้ลุงป้อมเป็นนายกผมว่าคนอย่างลุงป้อมเขาอ่านเกมการเมืองออก
นี่เมื่อกี้ที่บอกว่าเพื่อไทยเขาส่งแมสเซจมาบอกความยากที่สุด
คือ
คือการเอาพรรคร่วมรัฐบาลมารวมกับเพื่อไทย
<laughs>
เพราะอำนาจการต่อรองมาอยู่ในนี้และจะเปิดโอกาสทันทีถ้าอีกฝ่ายยืนนิ่ง
ครับ
ลุงป้อม
แม้โอกาสลุงป้อมเป็นนายกจะน้อยก็ตามอยู่แต่ในเกมสุญญากาศนี้เริ่มมีแววแล้วเริ่มเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์หน่อยละนะฮะอันที่สี่
ใช่
สะท้อนนะเหตุการณ์สุญญากาศครั้งนี้ที่ลุงป้อมชนะเนี่ย
ครับ
สะท้อนว่าลุงป้อมยังมีอำนาจ ทั้งด้านการเมืองสวสูงมาก
ไม่ใช่สูงธรรมดาครับ
ครับ
ปรากฏการณ์ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เป็นเช่นไร ปรากฏการณ์ในสถานการณ์ปัจจุบันบ่งบอกว่าบารมีนั้นไม่มีบารมีประยุทธ์แล้วยังมีบารมีปอประวิตรเข้มแข็งมาก
เขาบอกว่า4 กันยาใช่ไหมที่ตอนจะซักฟอกพลเอกประยุทธ์อ่ะ64ตอนนั้นลุงป้อมสั่งให้หยุดใช่ไหม
ใช่ หยุด
ถ้าลุงป้อมแบบเงียบมาเป็นไงพี่โอ
ถ้าเงียบไปวันนั้นนะ ลุงตู่นายกพลเอกประยุทธ์เป็นบักหำหน่อยตุลตุเลแล้วออกจากสภาเนี่ยไม่ต้องใช้รถหลวงอ่ะ
อ๋อเหรอ อีก
อำนาจลุงป้อมยังเข้มแข็งมากครับจึงสามารถ ใช้สิ่งพลังบางอย่างสะกดให้นิ่งได้และทำให้บางเรื่องที่ไม่คิดว่ามันจะเป็นเหตุมันกลายเป็นเหตุครับ
ทำไมพลเอกประวิตรชนะในเกมสุญญากาศข้อที่5ลุงป้อม พิสูจน์เลยลุงป้อมยังเป็นจุดศูนย์กลางของฝั่ง อนุรักษ์นิยม
ศูนย์กลางไม่พอครับเป็นไข่แดงครับ
ใช่ไหม
เป็นไข่แดงที่ล้อมไปด้วยไข่ขาวเพราะฉะนั้น อำนาจบารมีของลุงป้อมเนี่ย
ครับ
ยังเป็น BIG BROTHER เช่นเดิมครับ
ตอนนี้นะ
ใช่
หลังจากที่โดยเฉพาะที่ลุงตู่วางมือไปในขั้วนี้ก็ยังเป็นแกนสำคัญเพราะฉะนั้นใครจะตั้งรัฐบาลใครจะขับเคลื่อนอะไรก็ต้องถามลุงป้อมก่อนใช่ไหม
ถูก
สูตรที่ลุงป้อมไม่พอใจ คือสูตรนี้ครับ เดิมทีในวันโหวตพรุ่งนี้มันจะออกสูตรนี้
ครับ
รัฐบาลเพื่อไทย 3ไม่มีพลังประชารัฐไม่มีรวมไทยสร้างชาติไม่มีไทยสร้างไทยไม่มีก้าวไกลแต่หัวใจสำคัญคือจะมีบางส่วนของพลังประชารัฐ
นี่
25 เสียงเข้าไป support โหวตนายกของเพื่อไทยซึ่ง ลุงป้อมและผู้บริหารหลายท่านไม่พอใจ
เหตุที่เป็นแบบนั้นเพราะ คนที่ไปเจรจาเนี่ยเจอเงื่อนไขกับดักว่าไม่เอาลุงไงแต่ลุงป้อมประกาศว่าพรรคก้าวข้ามความขัดแย้งรวมกันได้กับทุกพรรคและตัวเองไม่ใช่คนทำรัฐประหาร <laughs> จะเอาไปครึ่งหนึ่งไม่ได้ต้องเอาทั้งพรรค
ต้องเอาทั้งพรรคต้องเอาทั้ง40เสียงและเอาพลังประชารัฐประกาศเลยร่วมกับรัฐบาลเพื่อไทย
ใช่
คุณกล้าประกาศเราพร้อมจะไป
มันก็เลยกลายเป็นปมปัญหาว่าเส้นทางเก้าอี้นายกรัฐมนตรีของเศรษฐา เหนื่อยครับ
โอ้ใช่ไหม
เหนื่อยจากเรื่องของพรรคร่วมไม่พอยังเหนื่อยหอบหายใจแหกแหกกับปรากฏการณ์นี้ครับ
เพ ราะการไป25กับไปการไป40อำนาจการต่อรองในโผครม.เนี่ยมันเปลี่ยนนะ
คนละเรื่อง
เพราะเดิมเนี่ยตอน263เอาไปแค่25เสียงไปช่วยโหวตให้เนี่ยโผครม.ส่วนใหญ่มันก็อยู่ในพื้นฐานของเพื่อไทย ไอ้นี่คือโครงสร้างของโผครม.ก่อนที่จะเกิดภาวะสุญญากาศ
ใช่ เนี่ยโผครม.เปลี่ยนอย่างนี้
รัฐมนตรีคลัง
รัฐมนตรีคลังเดิมทีติดต่อกันไว้แต่ถึงตอนนี้ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายนั้นอีกต่อไปเพราะอะไรบางอย่าง
ครับ
จึงเปิดทางให้สองคนนี้ครับตอนนี้
ลุ้นกันนะ
เราเห็น acting อะไรบางอย่างที่ส่งผ่านออกมา จากสองคนนี้
ครับกิติรัตน์ ณ ระนองและก็ดร.สุวุฒิสายเชื้อครับ
นี่
ก็กลับมาอีกก็สองท่านนี้จริงมีข่าวก่อนหน้านู้นแล้ว
ใช่ ต่อมารัฐมนตรีต่างประเทศ นี่พี่ตั๊ก
ยังกลับมาที่ปานปรีเหมือนเดิม
ปานปรีตอนนี้โควต้าอยู่อย่างนี้
กระทรวงที่อยากให้จับตาและลุ้นมากที่สุดก็คนในพรรคเพื่อไทยด้วยกันนี่แหละคนหนึ่งคือเลขาธิการพรรค
ครับ
กับคนหนึ่งคือส.สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
นี่
ในตำแหน่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับสองท่านนี้ลุ้นกันหนัก แม้บางกระแสก็บอกว่าอาจจะมีชื่อผมเนี่ยติดอยู่ด้วยก็ไม่ใช่นะ
คุณวีรศักดิ์
กำนันป้อนั่นคนละคนแต่ยังไงแล้วแต่สองท่านนี้มาแรง
ครับ
ที่ต้องลุ้นกันกระทรวงคมนาคม กระทรวงมหาดไทยก็ลุ้นกันโอ้โหระหว่างคุณภูมิธรรมที่เป็นกุนซือหลักในการเคลื่อนของเพื่อไทยตอนนี้
นั่น ครับ
กับ อีกสอหนึ่งสอสมศักดิ์ ที่จะไปเคลื่อนในภาคต่างจังหวัดภาคชนบทโคล้านตัว
และสว
สวด้วยเหรอ โอ้นี่นะสวมานี่ด้วยเหรอมี 3 คนเลย
และ ไม่ใช่และไปคุมเคลื่อนเรื่องสว
อ๋อ ตอนนี้ก็บอกว่าไปคุยสวหลายคนแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
เอากระทรวงไหนพี่โอ
กระทรวงพลังงานยังเป็นพี่หนิมเหมือนเดิมจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์
เขาบอกว่าจริงๆนะจุลพันธ์เนี่ยคือเพื่อไทยตอบแทนคุณพ่อนะ
ใช่
ให้คุณจุลพันธ์ไปเนี่ย
ใช่คุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์
สมพงษ์อมรวิวัฒน์ ก็ถือเป็นคีย์แมน
ใช่
ใหญ่ของเพื่อไทย
และสามารถที่จะลอมชอมกับกลุ่ม16ที่ยังฝังตัวอยู่ในเพื่อไทยได้
กระทรวง DS ตอนนี้ต้องบอกว่ากระทรวง DS เนี่ยเริ่มขึ้นเป็นกระทรวงเกรด A แล้วนะ
ครับ
ใครๆก็ต้องการ คุณหมอพรหมินทร์เลิศสุริเดชมีโอกาส
มีโอกาสสูงครับหรือไม่ก็ควบรองนายกไปเลยครับ
ครับ
และ
รองนายกล่ะ
นั่นหมอชลน่าน
ครับ
อาจารย์ชัยเกษมนิติสิริคุณเสรีพิสุทธิ์
จูศักดิ์ศรีนิน
หรือคุณชูศักดิ์สิรินินนี่แหละครับ
คุณเสรีพิสุทธิ์นี่มีกี่เสียงแล้ว
มีหนึ่งเสียงครับ
ได้รองนายกเลยเหรอ
แต่พลังเยอะครับตอนนี้เป็นปากเป็นเสียงครับ
นั่นคือกระทรวงหลักๆที่เป็นโควต้าในส่วนของเพื่อไทยและในส่วนของกระทรวงที่เปิดเจรจาพร้อมให้กับพรรคร่วมมีกระทรวงอะไรบ้าง
นี่ เปิดเป็น กระทรวงกลางไว้คือกลาโหมครับเปิดไว้เลยครับ กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเปิดให้เจรจาข้อเสนอกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมกระทรวงพาณิชย์
เปิดไปเลยเหรอ
นี่กระทรวงยุติธรรมเนี่ยจริงๆเขาบอกว่าถ้าไม่เป็นอาจารย์ชัยเกษมก็น่าจะเป็นอาจารย์ชูศักดิ์สิรินินนะ
อ๋อถือสลับกันสองท่าน
เขาว่างั้น
แต่กระทรวงเกษตรได้ข่าวว่าก็ต้องการหลาย
มีคนจองหลายคนแต่เปิดเป็นโควต้ากลางไว้
เยอะมาก โอ้กระทรวงแรงงาน กระทรวงแรงงานนี้ผู้กองจองป่ะ
ได้ข่าวว่าเป็นแบบนั้น
ยะ
กระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงอุดมศึกษา
ครับ
กระทรวงศึกษาธิการกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดขนาดนี้พี่วี
โอ้เยอะมากแล้วนะ
ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคุณ
2 4 6 8 10 12 13เลย
รัฐมนตรีมี35 บวก 1ครับ
ครับ
รอบนี้เปิดกว้างให้มีการพูดคุย ตอนนี้ปรากฏการณ์หนึ่งที่สะท้อนว่าการพูดคุยไม่จบ คืออะไรรู้ไหมคือปรากฏการณ์เกิดขึ้นที่พรรคภูมิครับ
พรรคภูมิต้องบอกตอนนี้สะสมพลัง เขาบอกเวลาคิดถึงภูมิใจไทยอย่าคิดแค่ 71อาจจะอย่าคิดแค่71 ภูมิใจไทยตอนนี้อาจจะเปลี่ยนสโลแกนใหม่เขาเรียกว่าภูมิใจไทย71
อะ ทำไม
พลัส <laughs> คือมีเสียงของสสจากฝั่งอื่นมาอยู่ในสังกัด ภูมิใจไทย71 พลัสเนี่ย
กำลังสะสมกำลังครับ